พาเดินทางแล้ว อืม สรุปแล้วย่าชีได้ไปไหมนี่ สรุปแล้วย่าชีได้ไปไหม นั่นยาชีได้ไปจริงๆด้วย นะ แอดมินเปรี้ยวนะแอดมินเปรี้ยวก็กลับ ด้วยนะคะ อ้าว <laughs> โดนแกล้งโดนแกล้งยาชี <laughs> bye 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 เออเอา
ฟังพี่ฟังพี่
<laughs> แกล้งแกล้งแกล้งยาชิ <laughs> สรุปแล้วได้ไป เดินทางแล้วนะคะไปรับแอดมินแอน แล้วก็ไป เอ่อ กกอกนะคะไปกกอก ไปทำธุระด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอู้อุ้ยทำไมคนหน้าตาดีขับเลยเนี่ย อู
ไม่
้
คนขับรถคันนี้หล่อทุกคน
ฮะ
คนที่จะขับรถคันนี้ได้ต้องหล่อทุกคน
อ๋อต้องรอทุกคน
อืม
อ้าวไป
เนาะใครขับรถคันนี้ต้องหล่อทุกคน
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเสือจะขับได้
เออ
โอ้โห เอาอันนี้ไม่ได้ขับไปไหนนะเอาไปขับไปเข้าร่ม
ไอบอ
นั่นขับไปเข้าร่มทางนู้นเลย ไปไหน
ป้าขับรถไปเที่ยวเซ็นทรัลอุดร
เหรอ
เออเดี๋ยวรอป้าไปก่อน อย่าเพิ่งบอกใครนะ
อ๋อ อย่าบอกใคร
ความลับความลับ
โอ้คนรอ
ความลับความลับ
ความลับความลับคืออะไร
จะพาสวไปเที่ยวเซ็นทรัลนะ
จะพาสวไปเที่ยวเซ็นทรัล
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราป้าไปซีกอก่อน
ไปนู่นกรุงเทพ
เดี๋ยวป้า
ไปซีก็บอก
ป้าเอารถกระบะไปซีกอ
เออ
แล้วรถตู้นี้เสือจะพาสวไป
แล้วก็ไป ลานลา
พาสวไปเที่ยวอย่าไม่ได้ไปเที่ยวแล้ว
เที่ยว
ไม่เป็นไรเขาไป ไม่เขาเปลี่ยนใจเปลี่ยนเสือขับได้
เหรอ เอา
เอา
โอ้ดีใจ
ขับเธอขับ
มันเป็นเกียร์ออโต้ขับง่าย
อ๋อขับง่ายอยู่
เออ
อืม
อ๋อขับได้
สบายสบายออโต้
ตะเกียวออโต้เสือสู้อยู่
เอา
อ๋อ
เอา
แล้ว
ท่านี้ท่านี้พาป้าไปไหนก็ต้องไปได้แล้ว
ไปได้
อืม
โอ้
โอ้ยเฮ
เพิ่ง้รู้ว่าเสือขับรถคันนี้ได้
โอ้ย่าชีไม่รู้นะ
ไม่รู้
เอา
ตอนนั้นก็
นึกว่าเขาขับเป็นแต่รถเก๋งเขา
ตอนนั้นก็ ตอนนั้นเสือขับแอนนั่งหน้าเหมือนกัน
ใช่พ่อลุงให้ไป
พอลุง
เอาซองไป
บ่
ไปงานขาวดำ
เออ
โอ้โอ้
เออ
ไปสองคน
เออ
อ่านะคะลุงเสือก็ได้เวลา ละเลงแล้วตอนนี้
แค่นี้
กาแฟดีพีสกิน
นี่ค่ะ
ประเทศไทยเนาะ
ไปที่เขาไปเอา
ผสมปูนนะคะปูกระเบื้องให้ป้านะด้าน
ไม่ฝนก็ตกก็ร้อน
เราเราเราก็มีแห้งกิน
ด้านบน
ฮะ
อันนี้นะ
ไม่ฝนก็ตกก็ร้อนเนาะ
อ้าวเฮ็ดยังไงมันมีแฮง
มีอยู่สองประเภทเนี่ย
กาแฟดำสุดแล้ว
สร้างเป็นเนาะ
กาแฟดำ
อะไรอะไร
ลงปูนค่ะ
อะไรคุณอินทิรา
ประเทศไทยนี่
โอ้อ๋ออันนี้จะยาแนวแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยปูนขาว
โอ้ปูนกลาง
แหม
อ๋อจะยาแนวแล้วอ๋ออันนี้ปูน
ปูนขาวบริยาแนว
ปูนกาวปูนกาว อ๋อปูนยาแนวรอก่อนบ่าวมืดกำลังไปสั่งซื้ออยู่
ซื้อมาแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวรอทำความสะอาดกระเบื้องก่อน
โอ้โหอันนี้แผนกยาแนวนะ
ป้าไปบ้านแล้วสิมายานำก่อน
นี่ยาแนวอยู่ด้านบนนะนี่
วันนี้รู้สึกว่าค่อยจะยาไม่เป็นนะ
<laughs> สมองไม่ทำงาน
สมองไม่ทำงาน
เออแสดงว่าสมองดีนะนี่
อืม อืม
สมองไม่ทำงาน
ฮอน
ห่อนแม่ผมยังไม่
สมองดี
โอ้โหลุงเสือบอกว่าฮ้อน
เอา ยังไม่ถือหมวกเนาะ
อืม
ระบบใส่
โอ้ขนาดร้อนยังไม่ใส่หมวกอีกนะเนี่ย
ก่อนจังหน่อย
เอาเอา
น้ำเมิดน้ำเมิดเอาน้ำเมิดก้อน
เอาเติมน้ำให้น้องหมางานนี้
จริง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 
วันนี้ไม่ต้องเดินไปเดินมาแล้ว
อืม
ไปไปไป
ที่นอนใหม่ที่นอนใหม่เป็นไง
ยายนอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ยายนอนหรือเปล่ายาย
อืม
ไม่นอนเขาไม่นอนเลยมันอันนี้มันไม่เม้นมาเล็กน้อย
อ๋อ
มาทุกนอนไม่นอนเหรอ
<laughs>
นี่เหรอแผ่นนี้
ไม่เราต้องบอกว่าสวัสดีค่ะคนหล่อ
อ่าวันนี้เมื่อวานนี้ลุงเสือปูกระเบื้องแผ่นนี้นะป้าที่บ้านถ่ายได้สามสาม
ภภาษา ภาษา
คนว่าโอ้จำได้อีก
ส ภาษาสวัสดีค่ะคนหล่อแกจะหัวเราะเลย
เออ
เอ๊ะหน้าตาแบบนี้เหมือนใครเนาะหน้าตาแบบนี้น่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
ฮะ หน้าตาแบบนี้เหมือนใครนี่
เหมือนลุงเสือนั่นแหละแต่เป็นพี่ลุง
ฮะ เออนั่นแหละโอ้โหอยู่ตั้งนานไม่รู้ว่าเป็นพี่มันนี่
เป็นน้องลุง โอ้ยหน้าเด็กๆคิดว่าคิดว่าเป็นน้องลุงนะเนี่ย
<laughs> โอ้ลุงเสือทำไมหล่อแบบนี้ไม่น่าล่ะภาษาถึง
นา นานบ่ไปน้ำมันอายุเลยบ่
ลุง ภาษานี่ไม่ยอมห่างอยู่ทั้งวันร้อนขนาดไหนก็ไม่ห่างเลย
เนี่ยไม่ห่างเลยล่ะ
แม่นดีเด้
ร้อนจะตายก็มานั่งเฝ้าบ่
เกาะติดเลยนะเนี่ย อืม
นี่ตะปู
เพราะว่าลุงเสือหล่อนี่เองเนาะ
นี่แหละรอ
ร้อนจะตายก็นั่งเฝ้าอยู่ได้
เออนี่คือวิธีที่ทำให้ลุงเสือยิ้มและหัวเราะ
ใช่
เอ่อต้องต้องต้องหยอกอย่างนี้
ดูนะขนาดผสมปูยังอมยิ้มอยู่เลยนะ
เอ๊ อมยิ้มเลย
ยิ้มอย่างเดียวเลย
เอ๊
อันนี้
มองไปมองมาก็เหมือนบิ๊กนะ
ภาษา ภาษาเจอลุงเสือที่ไหน
ภาษา
เจอลุงเสือที่ไหนนี่
มองไปมองมาก็เหมือนบิ๊กนะ
ฮะ โอ
เหร้อ
ย
เหมือนเหมือนลูกชายอ่ะ
เอฟ ซี ดูคลิปทุกคลิปจะว่าบิ๊กจะเหมือนพ่อ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
พานุเหมือนแม่
เออ
ใช่
ถูกต้อง
พานุเหมือนแม่เขาว่า เอฟ ซี ดู
นั่นเห็นไหมได้ลูกชายหล่อทั้งสองคนเลย
ขนาดย่าพายังบอกเลยว่าบิ๊กกับพ่อมันเลยอันเดียวกันเลย
เออ
ใช่
ใช่ไหม
เออ
พอชาวบ้านมองก็ว่าลุงเสือเหมือนบิ๊ก
เออ เหมือนบิ๊กเนาะ
ดีนะไม่เหมือนมิตรชัยบัญชา
อืม
<laughs> ไม่ดีสิ ก็เหมือนมิตรชัยบัญชากับพระเอกผมเนาะ
เออ
เอ้า ก็เป็นพระเอกอะเนาะ
เออ
ก็พระเอกตลอดกาล
เออ
ก็ดีเลย
นี่
เนาะ
อืม
อืม
เก็บก่อน
อ่ะ
เกิดยังบ่ทันได้ได้ข่อย
อ่ะเดี๋ยวป้าก็
อ่ะ
รอบ่ามืดมาก็ป้าก็จะเดินทาง
ลุงเสือเกิดไม่ทันเหรอ ทัน
เมื่อกี้
นะ
ผมทันแต่รุ่น
โทรหาบามืดแล้วบอกกระเบื้อง
พ่อใหญ่สมบัตินี่
อ๋อ
ลายนี้ไม่มี
อ่ะกระเบื้องลายนี้ไม่มี
ลุงเสือ พศอะไร
สิบสี่
สิบสี่โอ้โหลุงเสือเป็น
อืม
หา
น้องป้าที่บ้านตั้งหลายปี
หากระเบื้อง
จริงบ่
จริง
เกิด
ลาย
เอ้า
สิบสี่
มันใกล้
พศสิบสี่
ก็ศูนย์เก้าอ่ะ
เคียง
ป้าไทยบ้าน
คิดดูดิ
ทำไมอายุน้อยอ่ะ จริงเหรอ ลุงเสือเป็นน้องป้าไทยบ้านบ่นี่
ใช่
ก็น้อยเลยนะ
สิบสี่อ่ะ
โอ้ไม่น่าล่ะ ลุงเสือถึงหน้าตายังดูเด็กดูเด็กดูเลย
เนี่ย
อืม
ลุงเสือก็สองสี่
สิบสี่ค่อยศูนย์เก้าเนาะ
ห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบสี่ใช่ไหม ลุงเสือห้าสิบสี่
ลุงเสือบอกว่าโอ้ยถ้ามีคนมานั่งยออย่างนี้นะ มีแรงปูกระเบื้องวันนี้หมดแน่เลยวัน
อืม
ไม่มีแรงอ่ะแล้วสิทำอะไรไม่ได้แล้วมัวแต่เขินอยู่
จังหน่อย จังหน่อยก็เข้าห้องน้ำเลย
ชมมากๆไม่ได้ใช่ไหมต้องเข้าห้องน้ำเหรอเออ
โอ้ย
ลุงเสือบอกแค่นี้แบบนี้ทั้งวันงานไม่เสร็จ
เอ้า
พอแล้วยองยองยองแค่คลิปเดียวแค่นี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าก็
นึกว่าแต่มีคน คนชมคนยอก็
เออ
จะมาช่วยลุงเสือทำงาน
แกจะปูไวขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
ทำอะไรไม่ถูกไง
เออ
อืม คือลุงเสือแกแกชอบแบบอยู่แบบทำแบบเงียบๆเงียบๆเออ
อยู่โดดๆนะ
ใช่นะ
อยู่แบบไม่ค่อยมีคนเยอะ
แกปูไม่เก่งเหมือนลุงเด้
อืม
เออ
ลุงเสือกับบิ๊กนิสัยเหมือนกันไม่ชอบคนเยอะ
เอาโหนี่ละลายกระเบื้องนะฮะ
เอออ้างเลยดีเลย
คือประมาณนี้ไวแต่ของข่อยถ้ากระไดหก
เหลือยาแนวฮะ อืม นะ เหลือยาแนวแล้วตอนนี้
ถอดอันนี้
จบมาจากตรงนู้น
อ่ะอันนั้นเหลืออีกแถวหนึ่งก็
บอกถ้าแถวที่ไหนอีกสอง
อ๋อ
อ๋อ เหลืออีกสองนะคะ ก็จะเสร็จ
อืม
อืม เหลืออีกสองโอ้เย็นมากเลยข้างบนนี่
สองแถว
เย็น
ข้างบนนี่ดีนะนี่มัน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 มานี่เนี่ยมันต้องใส่มุมตรง
โอ้โหเย็น
กระเบื้องเย็น
นี้หน่อยนะ
โอ้เย็นมากเลยดู
ขัดกระเบื้อง
ภาษาเอาเสื่อมาเปล่านี่
บอ วันนี้นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ
เออ
นี่มีไฟเรียบร้อยไม่ต้องไปชาร์จแบตแล้ว
เอ้า โอ้ สุดยอดเลย ไม่
ทุกวันก็เดินขึ้นเดินลง
ไม่นึกว่าแต่ภาษาเวลาง่วงๆก็นอนได้เด้
ลงคลิปได้ปะ ลงคลิปได้เหรอ
มันเย็น
ได้เหรอ
มันสูงไง
เออ
อืม
ได้อยู่เลยเมื่อวาน มันมี
อ่ะ
ทะ
ปูแล้ว
เอ้าคือถอดบ่ได้
กลางแล้วตอนนี้
ไหนลงคลิปได้ลองดูดิ
ลองดู
เออมีคลื่นอยู่เด้อเต็มปีเลย
หนูลงได้อยู่เด้มันสูงเด้ปะไทยบ้าน
เหรอ โอ้
เออจะต้องขึ้นมาข้างบนนี้
อืม
โอ้หลานชาย
นี่ค่ะบรรยากาศนะ วิวด้านบนนะคะเอฟซี
เฮ็ดไว้ให้ในการขนาด
นี่นะคะวิวนะ
กระเบื้องเย็นเจี๊ยบเลย
นู่นนะคะ มองไปก็จะเห็นวิวทางนู้นเลยนะ นู่น โอ้ อันนั้นบ้านใครเนาะนะเอฟซี
ก็รอกระเบื้องเนาะบางมืดไปซื้ออยู่
นะ นู
นี่นะคะ
่นนะคะ
วิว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 
โอ้โห โล่งเลยงานนี้นะฮะ
ถ้าปูปอเฟืองมีดอกนะโอ้โห
อากาศดีมากเลย
วิวสวยมากเลย ดอกแคก็เต็มต้นเลยนี่
อืม
เออ
ดอกแค
ใบ ใบ ใบไม่ใช่ดอก
มาทายกันว่าจะเป็นแคอะไร แคขาวแคแดง
เออ แคะ แคะ แคขาวเคยเห็นแล้ว
ค่อยว่ามันไอ้
อืม
มันที่มันคือขึ้นตรงนี้เนาะ
วิวดีวิวดี
ใช่
ภาษาก็เตรียมยาแนวแล้ว
อีกแล้ว มาไทยบ้าน
ฮะ
โอ้ สังเกตอย่างนี้ด้วย
อืม
เคาะมันป๊อกป๊อกเลย
อืม
ฟังเสียงมันก็รู้
จ้ะ
โอ้ปอเทือง
อ่ะ นี่ค่ะเก็บรายละเอียดนะ เอฟซี
เห็นบ่คอยว่านไปบางพอดีเลย
พอดีเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้ใครวานนี่ใครวานนี่
ภาษา
นี่แหละบานแบบนี้แหละพอดีเลย
ภาษาบ่ โอ
แต่ว่าไอ้ตรงนู้นไปวานเสือซ้ำแล้วซ้ำอีก
้
ต่างคนต่างซ้ำ
คอยว่าน้ำมันไหลดิ มันไหลไปอยู่นู่น
มันก็เลยไปกองกันอยู่นู่น
ไม่เห็นคอยว่าอยู่
นี่
เออ โอ้โห วิว วิวหลักล้าน วิวหลักล้านเลยท่านผู้ชม
สวยมากเนาะ
นี่นะ เอ
โอ้ ถ้าดอกป้อเทืองออกดอกนี่พี่น้องเอ้ย
ยบรรยากาศดีอะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากชมคลิปอย่างน้อย ห้านาที
ตอนนี้